อ่า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพามา ให้แนะนำนะครับวิธีการอัพทหารนะครับหนึ่งกองนะครับโดยที่จะได้แต้มการฝึกฝนทหารเยอะที่สุดนะครับแต้มฝึกฝนทหารเอาไว้ทำอะไรเพื่อนๆเอาไว้กิจกรรมอีเวนต์อย่างเนี้ยครับก้าวความก้าวหน้าทหารแบบเนี้ยครับเราจะต้องฝึกฝนทหาร เพื่อจะเปิดกล่องสามกล่องนะครับโดยที่แต้มที่เขาต้องการคือ เจ็ดหมื่นห้าพัน แต้ม ซึ่งมันเยอะสุดๆต้องยอมรับว่าเยอะสุดๆนะครับโดยที่เขาก็จะมีคะแนนให้แบบนี้นะครับถ้าเราฝึกฝนทหารเลเวลหนึ่งก็จะได้ห้าแต้ม เลเวล สอง สาม สี่ ห้าจนถึงเลเวลสิบนะครับก็จะได้แต้มมากขึ้นตามลำดับ นะครับเพื่อนๆแล้วอีกอันนึงนะครับก็คือแต้ม VS ศึก VS วันที่ห้าเพื่อนๆก็จะมีการฝึกฝนทหารเหมือนกันนะครับก็จะมีคะแนนไล่เรียงกันตามลำดับเช่นเดียวกัน นะครับแต่เฮ้ย ถ้าเราฝึกฝนทหารแบบเนี้ยครับเช่น ผมไปฝึกฝนทหารเลเวลเก้าเลย ที เก้า นะครับใช้เวลาหนึ่งวันเต็มกับอีกสิบชั่วโมงนะครับ กดพันธมิตรก็ช่วยไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องใช้เร่งอย่างเดียวนะครับซึ่งแบบนี้ มันเปลืองเพื่อนๆแล้วก็ใช้ทรัพยากร สามจุดเก้า เอ็ม ทั้งธัญพืชแล้วก็เหล็ก ซึ่งมันก็แพงอีกนะครับแบบนี้เราจะทำแบบไหนดีล่ะเพื่อนๆอ่ะ step ที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเราจะต้องสร้างค่ายทหารที่มีเลเวลแตกต่างกันก่อนเพื่อนๆอย่างของผม มีค่ายทหารเลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับไว้อัพ ที เก้า เพื่อนๆค่ายทหารเลเวลยี่สิบสี่อีกอันหนึ่งไว้อัพ ที แปด แล้วก็ค่ายทหารเลเวลยี่สิบไว้อัพ ที เจ็ด แล้วก็ค่ายทหารเลเวลสิบเจ็ดไว้อัพ ที หก เพื่อนๆโดยที่ ขณะที่ไม่ถึงกิจกรรมนะครับผมก็จะไล่อัพ ที ห้า ไปเรื่อยๆ อัพ ที ห้า ให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับพอถึงกิจกรรมผมก็จะเอา ที ห้า เนี่ย อัพขึ้นไป ที หก เห็นไหมครับ แล้วก็กดที่สนามฝึกนะครับแล้วก็เอา ที หก เนี่ย อัพไปยัง ที เจ็ด นะครับสังเกตเห็นว่าเราจะใช้ทรัพยากรน้อยแล้วก็เวลาน้อยลงตามลำดับนะครับดังนั้นนะครับขอ ไขข้อข้องใจก่อนนะครับผมได้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเราอัพ ที เก้า เลย กับ อัพทหารเลเวลต่ำๆแล้วค่อยๆไต่เต้าไปทีละเลเวลเลเวลเลเวลทรัพยากร ทั้งหมดที่เราใช้กับเวลานะครับเท่ากันเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆสามารถมาอัพแบบนี้ได้อัพเลเวลได้นะครับโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องทรัพยากรกับเวลานะครับเพราะว่าทหารเฉลี่ยตกลงมาแล้วนะครับมันจะใช้ทรัพยากรเท่ากันแล้วก็เวลาเท่ากันนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นไขข้อข้องใจได้เลย นะครับโอเคตอนนี้ผมต่อคิวกระทรวงกลาโหมอยู่นะครับคิวต่อไปจะเป็นของผมแล้ว อ่ะ พอผมเป็นกระทรวงกลาโหมแล้วนะครับ step ของผมก็คือ ผมได้กระทรวงกลาโหมเรียบร้อย ซึ่งกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาก็จะบวก การฝึกฝนทหารนะครับ มากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed ฝึกฝนขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ง่ายๆเลยเพื่อนๆ ขณะก่อนถึงกิจกรรมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเวลาคะแนนกันก่อน ตอนนี้คะแนนผมอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมเอา ที ห้า ดันขึ้นไป ที หก แบบนี้ ใช้แค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆเองนะครับ กับ สี่ร้อย กว่า เค แล้วก็เอา ที หก อัพขึ้นไป ที เจ็ด แบบนี้ ที เจ็ด อัพขึ้นไป ที แปด แบบนี้ แล้วก็ ที แปด อ่า ที แปด อัพไป ที เก้า แบบนี้ นี่แป๊บเดียวเต็มนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวขอดูก่อน แต้มผมมาเป็น เก้าหมื่น เลยนะครับ สบายๆเพื่อนๆ ก็ ประมาณนี้ไปนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องทำการไล่ทหารไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ย ผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ดังนั้น ที เก้า ผมก็จะมีไม่เยอะมากนะครับ เวลาที่ใช้กิจใช้อะไรก็ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ ที เก้า ไปการสู้รบนะครับ ส่วนทหารอื่นๆก็ไว้ไล่ปั้นแบบนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลาเนี่ยครับ สองชั่วโมงนิดๆเองก็เต็มแล้ว นะครับ ถ้าใครแต้มยังไม่ถึงเพื่อนๆก็เร่งนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆไป แล้วก็ ดันขึ้นไปอีกได้ นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับผม อนาคตนะครับ ตอนนี้ผมจะมีสี่หลังถูกไหมครับ ค่ายทหารผมก็จะเอาสัก ผมก็จะดันเนี่ยค่ายทหารยี่สิบเจ็ดเนี่ยอ่าค่ายทหารเลเวลสิบเจ็ดเนี่ยขึ้นมาที่ เลเวลยี่สิบก่อน นะครับ แล้วก็ เวลาที่เหลือผมก็จะมาคอยอัพ ที หก ไปเรื่อยๆทหารเวลหกไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นพอถึงกิจกรรมผมก็จะดันอย่างรวดเร็ว เจ็ด แปด เก้า ไปเลย นะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆประหยัดทรัพยากร ประหยัดเวลา แล้วก็ได้แต้ม ในการฝึกฝนทหารมากที่สุด สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ